สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับผมกับล้อนะครับของค่าย Cosmis นะครับซึ่งเป็นกระแสแล้วฮิตนะครับ สำหรับสาย American style นะครับ หรือว่าที่เราได้รู้จักกันดีก็คือเป็น แนวทรงอเมริกานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับผม ล้อขอบ 20 นิ้วนะครับผมกว้างนะครับ 10 นิ้วคูณ กว้าง 10 นิ้วนะครับลบ 25 นะครับผมตัวนี้เป็นสเปค6รู139.7 นะครับผมซึ่งนะครับผมจะนำไปติดตั้งกับ Fortuner นะครับผม ก็จะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าที่สั่งไว้ก็รอรับได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาล้อแม็กคุณภาพสักหนึ่งชุดนะครับเพื่อติดตั้งกับรถของท่านทางบริษัทเราก็ มีสินค้านะครับ ให้เลือกให้ชม หรือว่าเข้ามาจอง หรือว่ามาเทียบล้อนะครับ หรือว่าสั่งผลิตสินค้าได้นะครับ ตามใจสั่งของท่านได้เลยนะครับผม ร้านก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับตลาดเก็บดูโฮมนะครับ เข้ามาในเมือง500เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ฝากร้านเราด้วยนะครับผมยังไงฝากตามผลงานเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ